สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็สิพาทุกคนไปที่ศาลาแก้วกู่เด้อค่ะเด้อ ศาลาแก้วกู่เป็นอุทยานเทวาลัย หรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือ วัดแขกเด้อค่ะเด้อ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายเด้อค่ะ ภายในศาลาแก้วกู่ก็สิมีรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่เนาะค่ะเนาะที่มีความแปลกตาเนาะค่ะ ตั้งสูงตระหง่านอยู่ในพื้นที่ของศาลาเนาะค่ะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ตั้งผสมผสานกันอยู่เนาะค่ะ รูปปั้นเหล่านี้ก็ประกอบไปด้วย พระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ เทพเจ้าฮินดู บุคคลในคริสตศาสนา ความเชื่อทางพื้นบ้าน ตัวละครจากรามเกียรติ์ แล้วก็รวมไปถึงปีนักษัตรปีเกิดของแต่ละบุคคลเนาะค่ะ แต่ละปีเนาะค่ะ อุทยานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยปู่บุญเหลือสุรีรัตน์เด้อค่ะเด้อ ภายใต้แนวคิดในการสร้างของเพิ่นก็คือ ทุกๆศาสนาสามารถอยู่นำกันได้โดยบ่เกิดความขัดแย้ง แล้วก็เป็นสถานที่ แทนภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในศาลาแก้วกู่ที่เฮาได้เก็บมาให้ทุกคนได้ชม ทุกคนได้สัมผัสเนาะค่ะเนาะ ถือได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่เด้อค่ะ ที่มีความสวยสดงดงามตระการตาอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของไทยได้อีกสถานที่แห่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไผมีโอกาสได้ผ่านมาเส้นทางจังหวัดหนองคายก็อย่าลืมแวะเข้ามาเด้อค่ะเด้อ ศาลาแก้วกู่ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายเด้อค่ะเด้อ และมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นที่ดึงดูดที่ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาก็คือ รูปปั้นเจ้าแม่นาคีเนาะค่ะเนาะ ภายในเพิ่นก็สิมีรูปปั้นเจ้าแม่นาคีตั้งอยู่เนาะค่ะ ให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนำแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ